หมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องฟ้องปิดปากนะคะ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
เราเรียกคดีนี้ว่าคดีฟ้องปิดปากหรือชื่อเต็มๆเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกฎหมายป้องกันนะป้องกันคดีปิดปากนะครับคือหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าใครไปพูดอะไรหรือแสดงข้อความอะไรอยู่ใน
ค่ะ
3-4 หัวข้อนะครับและถูกรับฟ้องหรือถูกใครฟ้องเนี่ยผู้ที่พูดเนี่ยอาจจะยื่นคำร้องต่อศาลขอยุติการคดีนั้นก่อนเราเรียกคดีนี้เป็นคดีปิดปากเช่นเสรีภาพในการแสดงออกใช่ไหมอย่างเช่นว่าแสดงเสรีภาพอย่างงู้นอย่างนี้แม้กระทบกระเทือนต่อรัฐบ้างต่อใครบ้างเนี่ยแล้วคนที่ถูกกระทบกระเทือนไปฟ้องเนี่ยแต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริงเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร เราหยุดคดีนั้นไม่ได้นะครับหรือว่าสิทธิในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์กล่าวหารัฐบาลกล่าวหาหน่วยงานของรัฐเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและเปิดเผยนะครับและไปฟ้องเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้หรือเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะเช่นสวพอย่างเมื่อคุณธนันพูดเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะ
ค่ะ
โดยรวมนะครับโดยรวมและจะไปฟ้องว่าหมิ่นประมาทอะไรเนี่ยคุณสุนันท์อาจจะยื่นคำร้องต่อศาลว่าเรื่องที่พูดนั้นมันเป็นประโยชน์สาธารณะแต่เขามาฟ้องเนี่ยเพราะต้องการปิดปากไม่ให้เราพูดนะครับ
อ๋อค่ะ
เรายื่นคำร้องบักศาลก็จะยุติการดำเนินคดีที่เขาฟ้องเรา คือจะฟ้องให้ปิดปากให้เราไม่พูดเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้กฎหมายอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนอยู่ในขั้นประชาพิจารณ์นะครับก็ดูกันต่อไปว่าผลมันจะออกมายังไงที่ไปหาเรื่องนี้เพราะว่าท่านสมาชิกถามมาแม่เราไม่ให้ความสำคัญกับสมาชิกก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องไปหามาความรู้มาให้เขานั่นนะครับแค่นั้นนะครับถ้ากฎหมายนี้มีผลใช้บังคับอะไรเดี๋ยวจะเล่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวว่าเลย
นะ วันนี้คำถามจากท่านแรกคุณนนทวัฒน์ค่ะอาจารย์เขาบอกว่า เวลาที่มีใครทำความผิดกฎหมายแล้วมาขอพักอาศัยอยู่บ้านเราโดยที่ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาทำอะไรผิดมาเนี่ยนะคะแบบนี้เรามีโอกาสจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ละครับให้ที่หลบหนีกับผู้กระทำความผิดไม่เกี่ยวกับเราถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องเนี่ยถึงรู้ก็ไม่ผิดครับ
ค่ะค่ะส่วนท่านต่อไปคุณณรงค์ผ่อนรถกับไฟแนนซ์มา3ปี แล้วก็ขาดส่งไป2เดือนนะคะก็เลยสงสัยว่า2เดือน2งวดเนี่ยนะคะไฟแนนซ์มีสิทธิ์จะมายึดรถเราได้หรือยังคะอาจารย์
ครับ ยังล่ะครับก็จะรอ3 งวดนะแต่ถ้าเราไม่อยากให้ยึดเราก็ต้องเอาเงิน2 งวดไปให้แล้วบอกเลิกสัญญาคืนรถไปก็จบครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ท่านต่อไป นะนี่ก็สอบถามเรื่องนายกนะคะบอกว่าตกลงว่าดีเดย์วันไหนยังไงแล้วก็แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงต่อไปเหรอคะอาจารย์
ก็น่าจะปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าล่ะครับเพราะการที่ท่านนายกไม่ชี้แจงก็เท่านายกสละสิทธิ์ในการชี้แจง ก็คงคิดว่าที่ชี้แจงพอแล้วมั้ง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าก็ต้องรอดูศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับ
ค่ะค่ะส่วนคุณสมพงษ์ลูกชายเก็บเงินได้ คือที่เก็บได้เนี่ยตัวเลขก็คือ 10,000 บาทแล้วก็ไปที่สน.นะคะนำส่งลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยตั้งแต่ปี 67พอผ่านไป1ปีเพราะว่าเคยได้ยินอาจารย์บอกว่าเก็บของได้เนี่ยก็ระยะเวลา1ปีใช่ไหมคะ
ใช่
นะซึ่งเขาบอกว่าไปถามความคืบหน้ากับเจ้าหน้าที่ นะได้รับคำตอบว่าคนที่รับเรื่องย้ายไปอยู่อีกสน.หนึ่งแล้ว นะให้ไปติดตามถามเอาเองนะคะก็เลยสงสัยว่า ตำรวจย้ายสน.เนี่ยเงินมันย้ายตามด้วยเหรอคะอาจารย์ถึงได้รับคำตอบแบบนี้ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยว เงินก้อนนี้ต้องเป็นของที่ลงเก็บรักษาไว้
ค่ะ
นะครับและถ้าไม่มีบันทึกประจำวันว่าเงินจำนวนนี้ได้คืนให้กับใครผู้เป็นเจ้าของแล้ว
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเราก็ที่เราจะได้รับครับเพราะเจ้าของสละสิทธิ์การครอบครองครับ
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ต้องทำกันใหม่นะ
อืมนะ
ต้องทำแบบสวพทำเนี่ยเอามาทิ้งไว้ที่สวพเนี่ย ต่อไปผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแล้วมั้งเก็บของได้ตำรวจส่งสวพได้ไหมหรือส่งสถานีวิทยุอื่นที่เขาทำอย่างนี้ไหม
ค่ะ
แล้วถ้ามีคนมารับแล้วคือ ไม่เงินไม่ย้ายตามเขาเงินต้องอยู่ที่สน.นั่นครับยกเว้นว่าตำรวจอมใช้หมดแล้วครับ
ค่ะ เพราะถ้าเงินย้ายตามนี่ก็ฮาสุดแล้วนะคะ มาอีกท่านหนึ่งคุณเอกราชนะคะเขาสงสัยว่าที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่ามีโดรนมาบินตามจังหวัดภาคอีสานเนี่ยนะคะเขาสอบถามว่าตามกฎหมายแล้วก็ตามสิทธิ์ของแบบพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าเราไม่แน่ใจเพราะว่าเราห้ามคนไทยบินโดรนอยู่แล้วแล้วมามีบินแบบนี้เรายิงเลยไม่ได้เหรอคะอาจารย์
คือถ้ามันอยู่ในเขตพื้นที่เรายิงได้ แต่มันลำบากนะคุณสุนันท์
ค่ะ ค่ะ
กลางอากาศอยู่พื้นที่ใครเราไม่ทราบนะครับ
อ๋อมันอาจจะก้ำกึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่และกลางคืนด้วยไงโม
อืม อาจารย์คะ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก้ำกึ่งกับกลางคืนด้วยก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยอาจจะไม่ได้เด็ดขาดอะไร
ครับ
ค่ะสัญญาณอาจารย์ขัดช่วงหน่อยแต่ยังอยู่ใช่ไหมคะ
นะ ครับผมอยู่ครับ
โอเค ส่วนท่านต่อไปคุณทองคำมีภรรยาจดทะเบียนสมรสแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็อยู่ในกทม.ต่อมารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งสามีเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วโอ้แล้วก็มาอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะซึ่ง
อืม อืม
เมื่อ 31 สิงหาคมที่ผ่านมามีเรื่องทะเลาะกัน นะคะเขาจับได้ว่าเราเนี่ยโอนเงินไปให้เมียคนแรก ซึ่งก่อนหน้านี้และปัจจุบันเนี่ย เขาส่งเงินให้ใช้เป็นหลักแสน
ครับ
หมายถึงว่าส่งให้คุณทองคำเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะนะตอนนี้เขาเลยมาบอกเลิกแล้วก็บอกว่าไม่ต้องติดต่อกันแล้วแล้วก็ขู่ว่าจะฟ้องคุณทองคำกับภรรยาในลักษณะที่ว่าหลอกลวงเขาก็เลยสงสัยว่าถ้าผู้หญิงเขาฟ้องจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงดีคะอาจารย์
มันไม่น่าจะได้มั้ง คือไม่แน่ใจว่าคุณทองคำเนี่ยอายุเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ อันที่หนึ่งนะ ไอ้การจะไปหลอกเขาเนี่ยต้องไปบอกเขาก่อนว่าผมไม่มีเมียนะ
ค่ะ
มาอยู่กับผมนะ
อืม
อันนั้นอาจจะเป็นการหลอกลวงได้เพื่อได้ไปซื้อทรัพย์สินแต่ถ้าเขาไม่บอกแล้วอายุเขา40นะมันก็ควรพึงจะรู้ได้ว่าน่าจะมีแล้วการที่ได้สามีของคนอื่นด้วยความประมาทเลิศมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับ
ค่ะ อืมค่ะ ส่วนท่านสุดท้ายคุณอำนวยนะอันนี้ก็สอบถามกรณีหมอดูคนหนึ่งนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ออกมาแม่ทำนายทายทักบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวจะมีเกิดปะทะใหญ่ไฟกระพริบ นะคะซึ่งเขารู้สึกว่ามันทำให้คนตกอกตกใจไปหรือเปล่านะคะแล้วก็จริงไม่จริงก็ไม่รู้แล้วก็มีพูดแบบปกป้องตัวเองว่าแหมขอให้ทำนายผิดด้วยเหตุปัจจัยอย่างงุ้นอย่างนี้ คือม้วนๆคำพูดตัวเองแล้วเหมือนเซฟตัวเองไว้ด้วยอีกต่างหากนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าไอ้การออกมาพูดจาแบบนี้ในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยมีความผิดอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
ในความเห็นผมนะหมอดูคือหมอดูหมอปลายนะหมอปลายหมอดูคือหมอดูละครับเขาก็คิดนะหมอลักษณ์เวลาทำนายผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เหมือนกันผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับเลยแม้แต่วันนี้คนที่น่าจะถูกดำเนินคดีเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊มาลีนี่แหละ
ค่ะ
พูดเท็จทุกวันเข้าโพสต์ด้วยอันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องคิดนะผมว่าอย่าไปตามสังคมมากเราก็ฟังเธอแค่หมอดูเธอบอกมีพยมนะพระอะไรพระยายอะไรของท่านเนี่ยนะ ก็ว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่สังคมเราเดี๋ยวนี้เล่นทุกเรื่องเลยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ทนายรณรงค์เริ่มต้นก่อนเอาแล้วท่านเรวัตกลิ่นเกษรก็เอาเขาด้วยผมบอกจะไปขยายข่าวนะครับ
ค่ะ
ผมถามว่าหมอปลายพูดเนี่ยคุณสนันตกใจไหม
เฉยๆค่ะเพราะไม่สนใจอยู่แล้ว
นั่นนะคำตอบอยู่ตรงนั้นแหละครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เฉยๆเราก็คิดว่าเฉยๆแต่นั้นเองไม่น่าจะมีความผิดอะไรแต่คนที่ผิดเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยยายมาลีเนี่ยออกข่าวเท็จโพสต์มาตลอดมันต่างกับกรณีที่เราดำเนินคดีผมยังคิดแปลกๆเลยอย่างที่วุ้นเส้นเนี่ยเขาแฉคลิปเนี่ยผมถามว่าคลิปนั้นน่ะมันเป็นเท็จแต่บอกมันไม่เท็จเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ใช่ข้อนำข้อความมันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันจะผิดฐานข้อความเป็นเท็จได้ยังไงแต่อาจจะเป็นความผิดเรื่องความมั่นคง116และทางวุ้นเส้นก็บอกเขาแฉของเขาในประเทศเขาเพื่อหาเสียง แล้วมันจะผิดได้ยังไงผมบอกว่าเนี่ยเราไม่ยึดหลักกฎหมายที่ควรจะเป็นเนี่ยเรายึดอารมณ์มากเกินไปครับ
ค่ะ อืมค่ะวันนี้เติมมา6คำถามนะคะรวมกับเมื่อวานก็เป็น761คำถามค่ะ
โอเคพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด